อันนี้สิบและลูกบุญธรรมของเขานะครับ ไปไป นี่เราลูกบุญธรรมของน้องสิบ อ่ะอ่ะเชื่อไหม นี่ล่ะลูกบุญธรรมของสิบนะจ๊ะ นี่ นี่ต้องรอให้สิบเข้าคอกก่อนนะถึงจะเข้าตาม ไปจ้าไป คอกจะคอก